ก็หลายๆคนก็จบมาใหม่ๆแล้วมาทำงานแล้วประเพณีคนไทยเนี่ยเขาก็อ่ะ25บวชอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็บอกว่าเฮ้ยอย่างนี้นะ70-80%เป็นคนต่างจังหวัด
ครับ
แล้วคนต่างจังหวัดพอถึงเวลาเนี่ยบางที HR ก็มีลาบวชเนี่ยนะก็มีอยู่เยอะเลยผมบอกอย่างนี้นะเวลาลาบวชทีเนี่ยประเพณีต่างจังหวัดเนี่ยใช้เงินเยอะ
ครับ
ใช่ไหมบางทีต้องแบบเลี้ยงทั้งหมู่บ้านนะ
อืม อาใช่ใช่ครับ
ผมบอกงี้ผมอุปสมบทหมู่ TQM เนี่ยบริษัทเป็นเจ้าภาพให้
ว้าว
นะแล้วส่งไปวัดป่าที่มุ่งฝึกจริงๆให้ความรู้จริงนะ
ครับ ครับ
ซึ่งเราก็มีวัดอยู่นครนายกนะส่งมาหลายรุ่นละนะแล้วพนักงานเนี่ยก็
เออ ครับ
สมมุติรวบรวมได้แล้วเราก็กำหนดวันเวลาก็เป่าประกาศออกไปนะเขาก็ลงชื่อแล้วพอถึงเวลาปุ๊บเนี่ยก็มาอุปสมบทหมู่เชิญพระเชิญอะไรมาพ่อแม่ก็มาแล้วผมก็ดีใจนะพ่อแม่บางท่านเนี่ยก่อนโควิดนะ
ครับ
มาขอบคุณผมแล้วร้องไห้เขาบอกว่าโอ้
โอ้โฮครับ